ในคลิปนี้นะครับ เรา สร้างหน้ากระดาษมาแล้วนะครับ ผมจะสอนนะเกี่ยวกับเรื่อง layer นะครับ อันนี้สำคัญนะครับผม ทีนี้เราจะเห็นว่าที่เราสร้างมานะครับ layer นะครับ เราสามารถเปลี่ยนย้ายที่ได้นะครับ สมมติว่ารูปเนี่ยแล้วมันเอาควรไปไว้ด้านล่างนะครับ แล้วกดคลิกนะครับ แล้วก็กดกดค้างแล้วมาปล่อยนะครับ มาปล่อยที่ข้างล่างนะครับ คือสมมุติว่าผมจะ ผมจะเล่น layer ให้ดูนะครับ สมมุติว่า แล้วกดจิ้มนะครับ เห็นไหมครับ แล้วกดจิ้มเนี่ย ไอ้ตัวข้างบนที่เขาเขียนว่าเพจหนึ่งก็คือหน้าที่หนึ่งนะครับ แล้วกดจิ้มมาเนี่ยเขาก็จะขึ้นบล็อกกดตามที่เราพิมพ์ไว้แกนกลาง รูป แบบนี้นะครับ สมมุติว่า ผมเลือกไปที่ขอบตัดนะครับ แล้วผมสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาหนึ่งอันนะครับ นะครับ แล้วก็กด นะครับ ทีนี้ผมก็กดเลือกที่ บล็อกกดหรือว่าแกนกลางผมเลือกที่แกนกลางนะครับ ผมกดเลือกที่ สี่เหลี่ยมอันเมื่อกี้นะครับ นะครับ ผมกดบวกหนึ่งครั้งนะครับผม การกดบวกบนคีย์บอร์ดนะครับ คือการเพิ่มจำนวน Object นะครับ ใน ตำแหน่งเดิม สมมติว่าผมกด วงกลมขึ้นมานะครับ นะฮะ ผมเลือกคลิกลากมาเลือกเนี่ย ellipse on แกนกลางหมายถึงว่า ผมกดที่แกนกลางไปเมื่อกี้ นะครับ ผมกดบวกที่คีย์บอร์ดนะครับห้าครั้ง เห็นไหมครับ ellipse ออกมาหมดเลยห้าครั้งหกครั้งเนี่ย พอเราลากคุมเนี่ยเห็นไหมเจ็ดนะผมกดไปเจ็ด เนี่ย มันจะอยู่ที่ตำแหน่งเดิมนะครับเจ็ดอันมันซ้อนกันอยู่เนี่ย เห็นไหมครับว่าเราเลือกเลือกเป็นอันๆได้เลยนะครับเห็นไหมครับ แล้วลากคุมแล้วก็กดลบ มันก็จะหายไปนะครับผม ทีนี้ rectangle นะเนี่ย เนี่ย มันมีซ้อนอยู่สองอันนะครับ ผมจะพามันไปไว้ที่ตัว แกนกลางนะครับโดยการกดอันไหนก็ได้ครับ กดแล้วก็กด ลากไปวางครับเห็นไหมครับ ไปปล่อยในแกนกลางนะครับ มันจะเป็นอของแกนกลางและของ ตัว ขอบตัดนะฮะ เสร็จแล้วเราไปจิ้มที่ตรง rectangle นะครับ ของแกนกลาง ผมจะใส่เป็นสีแดง แล้วก็กดคลิกที่ว่างเปล่าหนึ่งอันนะครับ เราจะเห็นว่ามันซ้อนกันอยู่เห็นไหมครับ มันซ้อนกันอยู่อ่าเห็นไหมครับ คือมันซ้อนกันอยู่ เรามองไม่เห็นนะฮะ แต่เราหยิบได้ เนี่ยผมจะหยิบสีเหลืองเนี่ยหยิบแล้วลากออกได้ กด คอนโทรล Z กลับมานะครับ ผมจะหยิบที่สีแดง ผมก็จิ้มที่ rectangle สีแดง ผมก็ลากออกมานะครับ เนี่ยหยิบที่ rectangle สีแดงนะครับ หยิบลากออกได้เลยนะครับ นะเห็นไหมครับ เอาใหม่นะครับซ้อนกันเห็นไหมครับวิธีการหยิบ ไอ้ตัว layer เนี่ยมันทำให้เราหยิบนะครับผม หยิบ วัตถุได้ง่ายนะครับ ก็คือเราจำไว้ว่า layer ไหนนะครับ เราปิดกดลบตรงนี้กดบวกกดเพิ่มเนี่ยคือการ คือการกดเปิดออกมานะครับเราจำว่า layer ไหน อยู่ด้านบนมันจะทับ layer ล่างนะครับ สมมติว่าแกนกลางเป็นสีแดงเนี่ยมันอยู่ด้านล่าง ของขอบตัดใช่ไหมครับผมลาก กดค้างแกนกลางขึ้นไว้ไว้ข้างบนขอบตัดเห็นไหมครับสีแดงมันมันอยู่ข้างบนแทนแล้ว เราเปิดบวกออกมาเราจะเห็นว่า สีแดงมันอยู่ข้างบนแทนแล้วเห็นไหมครับ แต่เราก็ยังเลือก เนี่ยครับเราเลือกอ่าที่สีเหลืองได้กดที่ขอบตัดแล้วก็กดจับออกมาเห็นไหมครับสีเหลืองแล้วก็หยิบได้ทั้งๆที่มันซ้อนกันอยู่นะครับ เห็นไหมครับมันเป็นช่วยในการหยิบจับวัตถุได้อย่างดีนะครับ ตรงนี้มันดึงลงมาได้อ่าสมมติผมดึงแกนกลางเอาไว้ล่างขอบตัดเห็นไหมครับ แกนกลางเป็นสีแดงอ่ะขอบตัดสีเหลืองมันอยู่มันอยู่ที่ ตัว มันทับกันแล้ว ทีนี้คือการกดของการที่เราจะสร้างอะไรไปอยู่ในไหน สมมุติว่าผมกดที่บล็อกกดก่อนหนึ่งครั้งนะครับ กดที่กระดาษเปล่าๆแล้วก็ไปกดที่บล็อกกด อ่ะเขาจะเขียนว่าเพจหนึ่งบล็อกกดแล้วเราก็ไปทำงานนะครับผมสร้างวงกลมขึ้นมา เห็นไหมครับวงกลมจะวิ่งไปอยู่ในหมวดของบล็อกกดและมันเป็น category นะครับ ของบล็อกกด นะครับผม เสร็จแล้วผมจะสร้างวงกลมขึ้นมาอีกหนึ่งวงก็ได้ครับสองวงสามวงอะไรก็ได้ copy ออกมา เราจะเห็นว่ามันจะขึ้นว่าเป็น ellipse นะครับ ellipse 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 อ่าผมสร้างเป็นสีฟ้าอันนี้ผมสร้างเป็นสี เป็นต่างสีกันจะได้เข้าใจครับอ่าผมมีเห็นไหมมันจะขึ้นมาเลยเห็นไหมครับ หยิบที่สีไหนมันก็จะหยิบเป็นอันๆได้ ถ้าเรากรุ๊ปกันล่ะถ้าเรามากรุ๊ปกันแล้วลากคุมแล้วเรากรุ๊ป เรากด group นะครับ group object เห็นไหมครับ ตรงบล็อกกดเนี่ยเขาก็จะเขียนว่า group object นะครับสาม object แล้วสามารถ แตกกรุ๊ปได้โดยการกดบวกอีกนะครับกดบวกออกมาเนี่ยแล้วก็หยิบได้เหมือนเดิมครับอันเนี่ยแล้วก็หยิบได้แต่ที่มันติดกันอยู่ มันกรุ๊ปกันอยู่นะครับมันก็จะไปด้วยกันนะครับมันกรุ๊ปกันอยู่นะครับผม แต่ถ้าเรากดกรุ๊ปสาม object ทีนี้เราไปกด ungroup มันจะกลายกลับเป็น ellipse เหมือนเดิมคือกลายเป็นวงรีเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เข้าใจนะครับผม นะครับ ทีนี้มันมีประโยชน์อะไรอีกมีมีประโยชน์ง่ายๆเลยนะครับ เราจะเห็นว่าสัญลักษณ์ตรงนี้ครับ ล็อกกับ unlock เนี่ยสมมุติว่า ผมดูก่อนในบล็อกกดมันมี ellipse สามอันนะครับผมกดอันนี้ กดโป๊ะมันล็อก object ครับหยิบไม่ได้แล้ว จับอะไรไม่ได้เลยทำอะไรไม่ได้เลยเรากดล็อกไว้ เห็นไหมครับ แล้วก็กดปิดหรือว่าเรากดปิดตาเนี่ยปิดตามันหายไปเลยนะครับมันหายไปเลย มันจะไม่มีขึ้นมาเลยหยิบก็ไม่ได้นะครับ ถ้ากดเปิดตาแรกมันก็โผล่มาหยิบจับได้นะครับทีนี้แต่ถ้าล็อกไว้ เห็นแต่หยิบไม่ได้นะครับถ้ากดปิดตามันจะหายไปเลย นะครับอันนี้ ง่ายนะครับผม ถ้ากดล็อกไว้อะคืออันนี้เราไม่ได้กรุ๊ปไว้นะครับแต่ถ้าเราล็อกไว้อันเนี้ย ล็อกปุ๊บอะ ชุดในบล็อกกดเนี่ย มันขยับไม่ได้เลยครับจับไม่ติดเลยนะครับผม อ่าทีนี้ แล้วเรามาดูที่ อ่า นี่ผมจะสั่งปิดไว้นะครับปิดตาไว้เนี่ยมองไม่เห็นแล้ว ทีนี้มันเรามาเปิดบวกดูที่ขอบตัดจะมีสี่เหลี่ยมสีเหลือง ที่แกนกลางมีสี่เหลี่ยมสีแดงใช่ไหมครับผมก็ปิดตาไปเนี่ยเห็นไหมครับเราก็หยิบออกมาได้แล้วตรงอื่นก็ พอเราเปิดตาเนี่ยสีเหลืองก็อยู่แล้วครับเห็นไหมครับ พอเราเปิดปิดตานะครับเนี่ย เราสามารถเลือกได้ครับเนี่ย ผมเปิดเปิดตาออกมาปุ๊บนี่เห็นไหมครับเปิดปิดได้ นะครับ นี่แหละครับคือการใช้ตัว เลเยอร์ทั้งหมดนะครับผมสั่งเปิดตาให้หมดเลย นะครับทีนี้เราก็ดูว่า ในเนี้ยมันเปิดตาทั้งหมดนะครับ ตัวรูปนี้ยังไม่มีของมาฮะ ถ้ามันมีอะไรมันจะขึ้นเครื่องหมายบวกด้านหน้าคือมันมีวัตถุอยู่ในนี้แล้วก็กดลบ ไปเลยมันก็ไม่มีอะไรแล้ว นะครับผม ทีนี้ กฎของมันก็คือว่าง่ายๆครับเราจิ้มตรงไหน มันขึ้นตรงนี้เราสร้างวัตถุอะไร มันจะอยู่ในหมวดของอันนั้นนี่ของขอบตัด ผมไปกดที่แกนกลางผมสร้าง นี่อยู่ในขอบตัดผมไปกดที่บล็อกกดผมสร้าง อ่าครับวิธีการ เราก็มาหยิบในนี้ได้ไหมครับหยิบเป็นชิ้นๆได้เลยเนี่ย ง่ายๆครับเราก็รู้แล้ว ถ้าเราอยากรู้ว่า อันไหนมันอยู่หมวดไหนแล้วก็ หยิบปุ๊บมันจะขึ้นเลยครับเนี่ยหยิบปุ๊บมันจะขึ้นเลยนะครับผม ทีนี้สมมติว่างานมันเต็มหน้ากระดาษไปหมดเลย ตรงอื่นเราไม่ได้ใช้ยังยังไม่ได้ใช้ครับเนี่ยเราก็ปิดตาไปก่อนมันก็หายไปแล้ว เห็นไหมครับ เราสามารถเลือกปิดตาอันอื่นได้นะครับหรือว่าเราอยาก เราไม่อยากให้มันหายไปแต่เราอยาก ทำงานโดยที่เวลาเรากดลากคุมอย่างเงี้ย นะครับ เราจะเอาชุดของแกนกลางเนี่ย ชุดเนี้ย หรือว่าเราจะเอาชุดของไอ้ไอตัวขอบตัดเนี่ยมันอยู่ตรงกลาง เราลากคุ้มเนี่ยมันก็ติดมาด้วยอย่างเงี้ยมันมันมันลำบากแล้วก็ง่ายๆครับแล้วก็ล็อกที่บล็อกกด ล็อกที่ตัวแกนกลาง แล้วลากคุมไปเลยครับ มันก็ติดที่ขอบตัดอย่างเดียวเนี่ยเราลากไปไหนก็ได้ เห็นไหมครับ เราทำให้เราหยิบจับงานง่ายมากนะครับ ถ้าเราใช้ตรงนี้จนคล่องเนี่ย ผมเชื่อว่าการทำงานเนี่ยมันหมูมากเลยครับ นี่นะครับ หลักการก็คืออันไหนที่มันอยู่ มันอยู่ด้านล่างนะครับผมมันก็จะ ถูก ถูกด้านบนเนี่ยทับไว้นะครับผม ทีนี้เราก็ลากคุมนะครับ ผมก็ลบทิ้งให้หมด มันก็จะ มีอันนี้ออกมานะครับ ทีนี้ guideline ก็เหมือนกัน ผมว่าเราดึง guideline มาไว้ทำงานนะครับ ดึง guideline มาเนี่ยเราก็จับ guideline ครับ เราอยากจะเอา guideline ไปไว้ในตัว ตัวไกด์ตรงนี้ก็ได้ครับ หรือว่าเราจะคุมมันอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่เราต้องอันนี้มันเป็นของ Master Page นะครับ เราเอา guideline กด กดคลิก guideline กดค้างแล้วลากไปปล่อยในตัว guideline อ่า ผมก็ดึงเส้นไกด์มาอีก สองเส้นเนี่ยครับ ผมก็ลากไว้ guideline ให้หมดเลย นี่ เวลาเราทำงานนะครับ เรากดล็อกตรงนี้เลยครับ ล็อก guideline เนี่ย guideline มันก็ เราหยิบก็เราจะไม่โดนเส้นไกด์ให้มันขยับนะครับผม แล้วก็ปิดไกด์ได้ เปิดไกด์ได้ ล็อกได้ครับ เวลาเราสั่งปริ้นงานนะครับ อันเนี้ย printing อ่ะ เราสั่งปริ้นเนี่ย ถ้าเราเปิดตรงเนี้ย มัน print guide มาด้วยนะครับเนี่ย แต่เราปิดตรงนี้ปุ๊บ เนี่ย ถึงเราหน้าเส้นไกด์ยังอยู่แต่เวลาเรา print guide ก็ไม่ถูกปริ้นนะครับ นะครับ อันนี้ก็คือเป็นการใช้ตัว เลเยอร์นะครับ เรารู้จักพลังของ layer นะครับผม รับรองว่าถ้าเรา ฝึกใช้ layer เนี่ย เราทำงานเนี่ย ผมเชื่อได้เลยว่า เเราจะทำงานง่ายนะครับ ลองไปเล่นกันดูนะครับ สวัสดีครับ